โอม โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงขามเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกมาหอดของไทยฟ้าเป็นสีคึมคึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน นอ โอ้ยละนาง เออนี่ละพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภากะมาต่อฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากระปงมาพวกสนากะเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดปั่นเสือกไว้สิไถดันว่าหุดหน้าฟังเสียงจ้าคนเฒ่าสูเอ้ยหอดมืออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิผ้าเลี้ยงเจ้าปูตาให้สุหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นทีลีปีนี้สิบอดีขั้นปีใดข้างไก่โค้งยาวยาวว่าคือเกี่ยวพ่อเฒ่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาเต็มทีแต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ละตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถหน้าขาดไว้ท่าพ่อได้เจ้าเคืองงานแม่บักห่ำอยู่บ้านกะเป้าตื่นคือกันเตรียมเอาปืนมาดังไฟเป่าฟูทางฟูเสียงวีไฟควนกลุ่มในขั้วลูกหอมหอมกระบองป้อมเคี้ยไว้เอาน้ำว่าใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเข่ามามาเศร้าสองมือจับหวดมาลงสุบหมอเสียงลูกอ้อแอให้ไว้ไว้กวยลูกแน่พ่อลูกรับแม่ปัดเป้าหาถ้วยพองจองตักประแดกใส่ถ้วยเกลือเติมแถมน้ำสิได้ไปหน้าเซ พอบักหำไปแล้วเสียงเฮือนไก่กะเซลเซลกะเป้าตื่นเอินเสกะนะพองเว้า ละทางเท้าอม ห้องอาหิม ห้องอาหิม นอ ยละนาง อันนี้พอเมื่อตาวันขึ้นสีไม่ไหมพอพุ่มภูบ้ากะหาบตาใดทั้งเป่าว่าพ้องเดินมือหนึ่งอุ้มลูกน้อยเป่าลิงลงหน้าผัวกับผัวทั้งโตปากผัดค่อยกินเขาเสร็จดีแล้วลุงดำเจ้าไว้ไว้แขนอูลูกน้อยไว้เสียงไห้กะสร้างมันมือเนียงขั้นตมอยู่ในนา สวยไม่ไม้แดดเข้าทั้งหอนขอบอยากมีน้ำบานชาวนาจังนากำหน้าดำดำเม็นชาวนาเฮ็ดเลี้ยงพวกพี่น้องคนเฒ่าจังจะเลื่อนเพิ่นจังเอิ้นว่ากระดูกสันหลังคันบ่มีชาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้านพอจักเสร็จดำแล้วตาเว้นเจ้าค่ายคำพอบักหำขึ้นทอเจ้าสิลูกกลาง แม่นแน่เด้อ แม่นแน่เด้อ นอ โอ้ยละนาง